ท่านประธานที่เคารพ กระผมเทพไท เสนพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ต้องขออนุญาตท่านประธาน ได้อภิปรายแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับรายงาน ผลการปฏิบัติงานของ ทีวีสื่อสาธารณะ ซึ่งเป็นการรอคอย และก็มีความตั้งใจที่จะแสดงความคิดเห็น กับ ผลการรายงานการปฏิบัติงานของสื่อ องค์กรนี้ ซึ่ง สองสาม ปีที่ผ่านมาผมก็อยากจะเรียนกับท่านประธานตรงไปตรงมาว่าผม ไม่ค่อยได้ติดใจ และก็ไม่ได้มีโอกาสได้อภิปรายหรือแสดงความคิดเห็น แต่ว่าครั้งนี้ก็อยากจะแสดงความคิดเห็น เนื่องจากว่า สามปีที่ผ่านมาที่เราให้โอกาสกับสื่อสาธารณะแห่งนี้เนี่ย ก็น่าที่จะเพียงพอ และก็ควรที่จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานว่าผมได้เฝ้ามอง และก็ชื่นชมกับองค์กรแห่งนี้ตั้งแต่วันที่เป็น ไอ ที วี และก็พัฒนามาเรื่อยๆมาจนถึง Thai พี บี เอส เนี่ยครับ ก็ต้องยอมรับว่าองค์กรแห่งนี้ได้ผลิต นักสื่อสารมวลชนนักหนังสือพิมพ์นักทีวีโทรทัศน์เนี่ยจำนวนมาก และคนที่ออกจากที่นี่และก็อยู่ที่นี่ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามีทั้งคนดีและก็คนเลว มีทั้งนัก สื่อสารมวลชนที่ดีกินอุดมการณ์และก็นักสื่อสารมวลชนที่ขายตัว ก็อยู่ในหลายที่ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับ รูปแบบทางการเมืองที่นักการเมืองหลายคนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไป ก็มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดี ก็ต้องยอมรับว่า ไอ ที วี เป็นสถาบันหนึ่งที่ผลิตนักสื่อสารมวลชนไป ผมได้เฝ้าดู การเจริญเติบโตและพัฒนาการของ องค์กรแห่งนี้ ตั้งแต่ที่ได้ตั้งตัวขึ้นมาเป็นสื่อสาธารณะ องค์กรใหม่แล้วก็คาดหวังว่า น่าที่จะเป็นที่ หวังที่พึ่งพิงของพี่น้องประชาชนได้ ตั้งแต่วันที่ ไปอยู่ที่ตึกชินวัตรสาม ก็ต้องยอมรับกับท่านประธานว่าผมเองไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อสื่อสาธารณะแห่งนี้เนี่ยไปเช่าที่ของ ตึกอาคารชินวัตรสาม เพราะผมรู้อยู่แก่ใจว่า โดยธรรมชาติของคนไทยอยู่ในบ้านเขาไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าหรือบ้านที่เป็นเจ้าของหรืออยู่ฟรีความเกรงใจก็มีเป็นธรรมดา แต่วันนี้เมื่อพัฒนามาสร้างบ้านเป็นของตัวเองอยู่ที่ถนนวิภาวดีผมก็ขับรถผ่านทุกวันนะครับท่านประธาน ก็ได้แอบชื่นชมและก็ยินดีว่า หลังจากนี้สื่อแห่งนี้ก็คงจะปลดแอก และก็คงจะทำสื่อสาธารณะอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่จำเป็นต้องไปเกรงใจเจ้าของอาคารแต่อย่างใด แม้ว่าเจ้าของอาคารจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะเรียนว่า ไอทีวี ได้ล้มลุกคลุกคลาน และก้าวถูกแทรกแซงจากนักการเมือง บางกลุ่มนักการเมืองบางคน ที่ต้องการที่จะไปยึดกลุ่มสื่อสารมวลชน ไม่เฉพาะ ไอทีวี ถ้าท่านประธานจะทบทวนดูในยุคนั้น คนเหล่านี้ก็เข้าไป ซื้อกิจการ ของสื่อสารมวลชนในตลาดหุ้น ทั้งสื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์และก็สื่อต่างๆอีกมาก สื่อบางแห่ง ที่ไม่สามารถซื้อหรือแทรกแซงได้ก็ใช้อำนาจรัฐเข้าไปแทรกแซง ท่านประธานจะเห็นได้จากการที่ใช้ปปงกรมสรรพากรเข้าไปตรวจสอบคนที่ทำหนังสือพิมพ์หลายท่าน ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องต้องเอ่ยนาม ตั้งแต่ วันนั้นเราก็หลุดพ้นมาเป็นสื่อสาธารณะแบบ ไทย พี บี เอส ผมต้องอยากจะเรียนกับท่านประธานว่าก็อุ่นใจจริงๆแต่ว่าถ้าดูผังรายการ ของ ไทย พี บี เอส แล้วเนี่ย ก็ชื่นชมนะครับกับสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ว่า อย่างน้อย เมื่อ มีเยาวชนเปิดสถานีโทรทัศน์แห่งนี้แล้ว ก็จะต้องไม่ต้องมีจัดเรตติ้งว่า สิบสาม บวกหรือ สิบสาม ลบ นั่นก็หมายความว่าปล่อยให้ลูกหลานดูรายการจากทีวีช่องนี้เนี่ยได้อย่างสบายใจ ผมอาจจะติดตามรายการใน ผังรายการของทีวีแห่งนี้ไม่หมด หรือไม่ตลอด เพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเป็นคนการเมืองและก็สนใจในสื่อสารข่าวสารบ้านเมืองเกี่ยวกับการเมือง แต่ก็เฝ้าดูหลายรายการก็แอบชื่นชมตั้งแต่สารคดีรวมไปถึง รายการถ้าจำไม่ผิดเกี่ยวกับรายการดนตรี ก็ถือว่าเป็นการให้ความบันเทิง แต่ที่ผิดหวังมากที่สุดก็คือเป็นรายการเกี่ยวกับข่าวสารหรือข่าวช่วงค่ำข่าวภาคเช้า ต้องเรียนท่านประธานตรงไปตรงมาว่าพวกผมไม่มีความรู้สึกผูกพันกับรายการข่าวในช่องไทย พี บี เอส เลยแม้แต่น้อยท่านประธาน เพราะการรูปแบบการนำเสนอข่าวรวมไปถึงเนื้อหาของข่าว ผมคิดว่ามันไม่สอดคล้องกับยุคหรือสถานการณ์ปัจจุบันหรือคอการเมืองแบบพวกผมก็ได้ ผมเข้าใจดีครับว่าผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ โดยส่วนตัวและก็บางคน มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อนักการเมือง มีอคติต่อนักการเมือง บางคน ผมก็อยากจะเรียนกับท่านประธานว่าในบรรดานักการเมือง ที่ผู้บริหารมีทัศนคติที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องแยกแยะกับท่านประธาน ในบรรดานักการเมืองมีนักการเมืองที่ดีก็มีมีนักการเมืองที่ไม่ดีก็มีเหมือนกับองค์กรสื่อสารมวลชน เช่นเดียวกันครับทุกองค์กรมีทั้งคนดีและไม่คนไม่ดีเนี่ย ปะปนกันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าผมอยากจะให้ผู้บริหารชุดนี้ได้ไตร่ตรองไม่ให้อยากให้ตีขลุมหรือเหมารวมไปว่านักการเมือง ไม่ดีไปทั้งหมดและก็พยายามที่จะเอาข่าวของนักการเมืองเนี่ยออกไป ผมอยากจะเห็น ไทย พี บี เอส เหมือนกับวันที่ทุกคน พยายามที่จะพึ่งหรือเป็นที่พึ่งของทุกคน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาทุกคนก็ ถามหา ไทย พี บี เอส ต้องเปิดช่องนี้ทันเหตุการณ์ทันข่าวด่วนรู้ทันสถานการณ์ตลอดเวลาแต่วันนี้มันไม่ใช่ครับท่านประธาน มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาฉุกละหุกทางการเมืองข่าวด่วนอะไรขึ้นมาจะไปจากที่อื่นซึ่งผมก็ไม่อยากจะเห็น ที พี บี เอส เป็นแบบนี้ ถ้าดูผังรายการทั้งหมดเนี่ยครับที่ผมอยากจะเสนอกับคณะผู้บริหารในวันนี้ผ่านท่านประธานนั้นก็คือว่า ไทย พี บี เอส ได้ละทิ้งเกี่ยวกับข่าวสารเนี่ยไปจำนวนมากครับ ถ้าท่านประธานจะได้ดูสัดส่วนของกลุ่มประเภทรายการจะเห็นได้ว่า รายการประเภทข่าวที่รวมไปถึงสารคดีเชิงข่าวแล้วรายการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับข่าวแล้วเนี่ย คือเหมาทั้งหมดว่าเป็นข่าวเนี่ยแค่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าดูผังรายการทั้งหมดเนี่ย ไทย พี บี เอส ก็ ลดรายการข่าวต้นชั่วโมงเนี่ย เกือบหมด ซึ่งถ้าหากว่าสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้บรรจุเรื่องข่าวต้นชั่วโมงทุกต้นชั่วโมง ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงดึงดูดให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เฝ้าติดตามว่าเมื่อถึงเวลาต้นชั่วโมงปั๊บเนี่ย ก็เปิดมาดูไทย พี บี เอส เนี่ยก็จะได้พบข่าวทุกต้นชั่วโมง และเชื่อว่าข่าวในไทย พี บี เอส เป็นข่าวที่ทุกคนเชื่อถือเพราะเราก็ต้องยอมรับว่านี่คือสื่อสาธารณะ และก็เข้าใจและก็ตั้งความหวังว่าเป็นสื่อสาธารณะจริงๆครับท่านประธาน ส่วนเกี่ยวกับผังรายการทั้งหมดที่ผมดูผมอยากจะเรียนกับท่านประธานนะครับ จนถึงวันนี้ที่กับที่ยังดูและก็เป็นแฟนประจำนั่นก็คือที่นี่ทีวีไทย และก็รายการตอบโจทย์ แต่ที่ผมผิดหวังมากที่สุดครับท่านประธานครับ และก็อยากจะถามหา ข้อเท็จจริงจากผู้บริหารชุดนี้ นั่นก็คือรายการตอบโจทย์ ในช่วงที่มีการเลือกตั้งและกำลังเปลี่ยนขั้วทางการเมือง สื่อสาธารณะแห่งนี้ ได้ออกอากาศได้เชิญนักโทษหนีคดี และเป็นที่ต้องการตัว ของ ฝ่ายรัฐบาล สถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้เอานักโทษหนีคดีออกทีวีหลายครั้ง จนทำให้คน สงสัย ในท่าทีและจุดยืนของผู้บริหารสถานีแห่งนี้ว่า กำลังเอานักโทษหนีคดีมาฟอกตัว โดยผ่านออกอากาศผ่านสถานีวิทยุไทย โทรทัศน์ไทย ซี บี เอส ก็อยากจะเรียนกับท่านประธานว่ามันเป็นไปได้อย่างไรครับท่านประธาน ที่ผู้บริหารได้อนุมัติให้นักข่าวของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้เดินทางไปที่ประเทศดูไบ และก็ไปทำการสัมภาษณ์แล้วก็มาออกสื่อสาธารณะ อย่างโจ่งแจ้งตรงไปตรงมาโดยไม่มีการปิดบังปิดชื่อใดๆทั้งสิ้น ผมอยากจะถามหา จรรยาบรรณการเป็นสื่อมวลชนว่าจะมีความรับผิดชอบยังไง และจะต้องถามแทนไปยังนักโทษคนอื่นๆว่า ถ้าหากว่ามีนักโทษหนีคดีคนอื่นต้องการที่จะใช้สิทธิ์ ในการออกสื่อสาธารณะแบบนักโทษหนีคดีที่อยู่ดูไบคนนี้เนี่ย ผู้บริหารจะยินยอมหรือไม่ การเอานักโทษมาออก รายการทีวี ท่านประธานก็จะเห็นนะครับว่าทุกครั้ง ก็จะมีการอำพรางใบหน้าทำให้หน้าเบลอ แต่ว่ารายการตอบโจทย์ของไทย พี บี เอส เอานักโทษหนีคดีมาออกโดยไม่มีการปิดบัง หน้าแบนไม่ต่างอะไรกับเขียงหมูท่านประธาน ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานว่า รายการ อันนี้ครับท่านประธาน ทำให้เป็นที่คลางแคลงใจของพี่น้องประชาชนเพราะ จะอ้างว่านักข่าวทำไปโดยพลการ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะการไปบันทึกเทปที่ ดูไบก็จะต้องมีการเบิกค่าใช้จ่าย และจะต้องมีการ เดินทางมีค่าใช้จ่ายและ ต้องได้รับการอนุญาตจาก ผู้บริหารของสถานี โดยตรงอย่างแน่นอน ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานครับ ผมอยากจะไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นคลื่นกระทบฝั่ง และไม่อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ผ่านไปเลย ก็ต้องถามกับท่านประธาน ว่าในวันนี้ผู้บริหารได้ มีมาตรการ ต่อเรื่องนี้อย่างไรได้มีความรับผิดชอบอย่างไร ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้หรือไม่และผลการสอบเนี่ยเป็นมาอย่างไร อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนกับท่านประธานก็คือการวางตัว ของสื่อสาธารณะแห่งนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในบางช่วงสถานการณ์ สื่อสาธารณะแห่งนี้เนี่ย ได้วางตัวเป็นกลางหรือเลือกทางเลือกเลือกข้างทางการเมืองเนี่ยจริงหรือไม่ ผมได้มีประสบการณ์ตรงครับท่านประธานกับ สถานีโทรทัศน์แห่งนี้ ถ้าท่านประธานจำได้ ในวันที่ คนเสื้อแดงชุมนุม และก็หลังจากการชุมนุมไปแล้ว ก็มีการพูดถึงข่าวการฝึกอาวุธ ที่นครราชสีมาและก็ที่ชายแดน ผมก็ได้รับข่าวนี้และผมก็ทำหนังสือ ไปยังผู้บัญชาการทหารบก ได้สอบสวนเรื่องนี้ สถานีโทรทัศน์หลายช่องไปทำสกู๊ปพิเศษ ประสานที่ที่ผมได้ทำหนังสือไปยังผู้บัญชาการทหารบก ไทย พี บี เอส ได้เสนอข่าวต่อเนื่องสองวัน ได้วันที่สาม ได้มาสัมภาษณ์ผม และผมก็เรียนกับนักข่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ เสนอข่าวสองด้าน ผมก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง และก็รอคอยว่าคงจะเป็นการเสนอข่าวสองด้าน ทั้งข่าวที่เข้าไปพบหรือไปเซอร์เวย์หรือไปสำรวจสถานที่จริงกับมุมมอง ที่ผมได้แสดง ผมเฝ้าดูครับท่านประธานครับ สองวันเต็มๆไม่มีข่าวที่มาสัมภาษณ์ผมแม้แต่น้อย มีแต่ข่าวเขาเสนอด้านเดียว โดยไปถ่ายทำสถานที่เกิดเหตุแค่นั้นเองโดยไม่ได้เอามุมมองของผมหรือหลักฐานที่ผมยืนยันเนี่ยไปให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรับรู้สองด้านตรงนี้เองครับเป็นเหตุให้ผมรู้สึกคลางแคลงใจว่ามันเป็นสื่อที่วางตัวเป็นกลางจริงหรือไม่ ถ้าผมไม่ประสบกับตัวเองผมก็คงจะไม่ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กับท่านประธานในลักษณะเช่นนี้ครับ ประเด็นสุดท้ายครับที่ผมอยากจะ ฝากกับท่านประธาน ไปยังผู้บริหารครับ ผมเชื่อว่า การเมืองหลังจากนี้ เป็นการเมืองที่สงครามสื่อเนี่ย ค่อนข้างจะรุนแรง และก็สื่อ ทางเลือก สื่อกระแสหลักสื่อแท้สื่อเทียม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งสิ้น ผมอยากจะเรียนไปยังผู้บริหารและก็อยากจะให้กำลังใจว่าผู้บริหารชุดนี้จะต้อง มีความเข้มแข็ง ไม่ให้อำนาจรัฐ เข้าไปแทรกแซง เพราะบทเรียนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับกับท่านประธานครับว่า รากเหง้าของอำนาจรัฐชุดใหม่เนี่ย ก็มีพฤติกรรมในการแทรกแซงสื่อในการแทรกแซงองค์กรอิสระ อย่างที่ท่านประธานก็ได้รับทราบมาอยู่ และ องค์กรอิสระสื่อล้มเหลวเป็นปัญหาวิกฤตทางการเมืองก็เพราะอำนาจรัฐในช่วงนั้นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงจริงๆเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะให้อำนาจรัฐชุดใหม่เข้าไปแทรกแซงองค์กรไทย พี บี เอส แห่งนี้อีกครับท่านประธานครับขอบคุณครับ